สวัสดีค่ะ ป้าสั่งของทางออนไลน์ทุกวันเลยค่ะ ไม่ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเรา จะให้ความมั่นใจว่าสิ่งที่ได้มานั้นน่ะตรงกับปกไหม ตรงกับสิ่งที่เราสั่งไหมก็ต้องเปิดค่ะ แล้วก็ทำคลิปเอาไว้นะคะ วันนี้ป้าก็หวั่นไหวนะ สั่งของสิ่งหนึ่ง แต่มันมีความรู้สึกว่าพอเขย่าแล้วเนี่ย เหมือนอิฐน่ะ ป้าก็รีบเลยค่ะ ถ่ายคลิปนะคะ เนี่ยดูนะคะ ลุ้นนะคะว่าป้าสั่งอะไรไป เนี่ยตื่นมาแต่เช้า เขามาส่งแล้วค่ะ ป้ายังไม่ทันได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแต่งตัวเลยอ่ะ กิจวัตรประจำวันตอนเช้า ก็มาแกะกล่องค่ะ นี่ค่ะสิ่งที่ได้มาก็คือสารเคมีตัวหนึ่ง แต่ไม่เป็นโทษต่อร่างกายนะคะ รับรองว่า FC ของป้าเนี่ย ทั้งหญิงและชายต้องได้ใช้แน่นอนค่ะ ทำใจเย็นๆนะคะ รอแป๊บหนึ่ง ถ้าไม่ทำช่วงฤดูนี้ เราจะพลาดโอกาสจริงๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ